สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมอิกกี้สุดคาวาอี้นะครับ โอ้โห เห็นนี้ก็เป็นผู้ชายนะครับผม เรามาเล่น ตัวละครตัวใหม่ตัวนี้กันนะครับผม เป็นตัวที่ คล้ายๆผู้หญิงนะ แต่ว่าเป็นผู้ชาย โอ้โหแบบเห็นที่แรกนี่ นึกว่าผู้หญิง น่ารักมาก โดนหลอกซะได้เราเพื่อนมันอมคลิปไปมาโทษ ไม่เป็นไรเราก็ปาไปเรื่อยๆนะอิกกี้เป็นตัวละครตัวใหม่ตัว mage นะครับผม เราจะไปเล่นเป็นตำแหน่งกลางนะ เนื่องจากความโกงเธอนั้นบาดตาบาดใจผมมาก เธอ spam skill ได้สุดยอดมาก ผมจะเรียกว่าเธอนะครับ เพราะผมมั่นใจในเอ้ยเหี้ย <laughs> ตกใจ เอ้ยผมมั่นใจในลัทธิผมมากว่าสาวดุนนั้นมีอยู่จริงนะครับผม สุดยอดมันคือกับดักนะระวังด้วย ไม่กลัวหรอกนะ ปาไปเรื่อยๆเลยมาฮัลโหล นี่แก๊งปลาหิน สุดยอดโอเค เราเอ้ยเฮ้ยมึงอะไรนะ โอ้โห มัน skill เยอะกว่าเรานะ มัน skill 2ปาก่อนเราอ่ะมัน mark ใส่หัวเรามันปาได้รัวๆ เฮ้ยดุดันมากเขาดุดันมากอิกกี้ฝั่งเขาเขาดุดันมาก นี่ปาคืนอุ้ยอุ้ยเกือบตาย เป็นไงเป็นไง อย่าประมาทผมระวังในตาผมด้วยนะครับในตาสีชาติระวังโดนเนตรวงแหวนนะครับ เจอเนตรวงแหวนเจอ โดนกูแน่เฮ้ยเลนล่างมันอะไรกันน่ะ บวกกันจัดเลยเดี๋ยวใจเย็นพี่น้อง เดี๋ยวพี่เข้าไปแล้วนะ พี่น้องผมไปแล้ว ผมมาแล้วพี่น้อง เข้ามาเลยเข้ามาเลย เฮ้ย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  stun โอ้โหระเบิดดีโอ้โห first blood ไปหนึ่งดอกบอกเลยว่าแรงจัดจัด โดยการทำเกมของผมนะกับทอนนะเมื่อกี้บอกเลยว่า first blood เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมูลาดเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ยังไงยังไง โอ้โหนี่เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ในป้อม อยู่ในพุ่งหญ้าได้ไงกัน โอ้ซิปนี่อมคลิปเนี่ยอมทำไมนี่ แกจะอมทำไมเราจะขึ้นป้อมฮัลโหล ป้าบอกคอละครั้งข้างฝามากเลยตอนนี้โอ้ให้บุหลาดไป stack creep อีกบัตโถเอ้ย <laughs> เอ้ยแย่ละเดี๋ยว ออกรองเท้าก็ยังไม่ได้ฮะบวกก่อนแล้วกัน โอเคได้เวลาออกรองเท้าเป็นรองเท้า กันซีซีนะ เป็นรองเท้ามาตรฐานของทุกตัวที่ต้องออกเลย โอเคเฮ้ย ยังไงกัน เจอแก๊งปลาหินหน่อยเฮ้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 ย เขางานอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอเคโอ้โหฟลอเรนติโนบุกเข้าไปในป่าอย่างโดดเดี่ยวห้าวหาญเหลือเกินนี่ปลาโอ้โหยุย รุนแรงมากแน่อยู่ในพุ่มไม้ดี ว่าคิดว่าเราจะไม่รู้กันเหรอ รู้ไต่ไปแล้วแหละลิกเตอร์อะไรปัญญาอ่อนโหนี่ก็ แก๊งใหญ่เลย เราเน้นทำเกมล่างเลยว่ะให้ทอนเกิดบอกเลยทอนเกิดนี่ยิงแรง สุดๆไปเลยทีมนั้นก็มีทอนไหมเหรอ โอ้โหทำไมตัวเหมือนกันเยอะจังเลยโอ้โหมูลาดเขาเอาเรื่องนะระวัง4 stack เขาไว้ให้ดี เห็นได้ข่าวว่า patch หน้าเขาจะ buff ไม่ใช่เหรอ โอ้ยลิงออกมาแล้วโอ้ยลิงออกป่าแล้วลิงออกป่าแล้วโอ้โหปลาควันปลาเข้าไป รุนแรงมากตัวไม่ตายด้วย เจอบอกเลยแม่นมาก พี่ของจริงไอ้น้อง นี่โอ้โห มูลาดมีดีแค่นี้เหรอครับมีดีแค่นี้เหรอครับ ขอแรงกว่านี้ไม่ได้เหรอเฮ้ย ได้แค่นี้เหรอนี่ได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอเราเฮ้ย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 ขอโทษเลยขอโทษ อ้าวกระจอก อะไรโอ้โหมาทำเป็นเซียน ทำซ่าไม่ได้เรียนนะครับผม เดินเกมล่างกันดีกว่า <laughs> เดินเกมล่างไม่ใช่อะไรมันดี เกมล่างเป็นสุดยอดเลย มันบวกกันตลอดเวลา เดี๋ยวนะ ซิปนี่อมคลิปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหขี้อมนะเนี่ย ชอบอมเหรอเราอ่ะ เดี๋ยวเปิดแมปให้หน่อยกลัวระแวงไม่ใช่ระแวงอะไรระแวงลิกเตอร์เดียวเนี่ย เดี๋ยวก็โดนงัดแต่ก็ตาย แรงมาก ถึงจะโดน nerf แต่ก็เก่งอยู่นะในตำแหน่ง roam สุดยอดเก่งมากเลยตัวนี้ ชอบมากชอบเล่น main เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะโอ้ทำอะไรครับทำอะไรครับ วิ่งมาอย่างนี้ระวังโดนแก๊งปลาหินขวัญซิ่ง ไล่ตบนะครับนี่ปลา12ใส่ตุ้มตุ้ม ระวังตายนะครับเฮ้ยไม่โดน เอ้ยปล่อยโลกอย่างนี้ไม่ดีนะเฮ้ย นี่ไง โอ้โห บอกเลยเมื่อกี้ยืนขู่วิ่งเข้าไปขู่นะ โดนโดนโดนนี่ระเบิด พูดมากกันเลยว่าคนนี้ฮะ เอ้ย นี่โหยโดนผลักเสียเจ้าบาไปดิสไลด์โยงมาเลยเราอ่ะ วาดิโนทำเซียนนะครับตี ลิโป้ไปเข้านะครับลูบู ตัวม วู้ เก่งจริงเลย ลัทธิสาวดุนจงเจริญ ตูมตูมตูมระบงระเบิดตูม แกงปลาหินมาแล้วจ้า มาดีเข้ามาดี มีดีแค่นี้เหรอมีดีแค่นี้เหรอ ทำได้แค่นี้เหรอฮะได้ข่าวว่าโลสีม่วงไม่ใช่เหรอ ไอ้กี้ฝั่งโน้นว่าไงเข้ามา มีอะไรจะแรงกว่าผมอีกไหมมีอะไรจะฆ่าผมได้ไหมอยากตายจังเลยอ่ะ เอ้ยได้ รอเล่นรอเล่นเอ้ยใจเย็น ไม่ได้อยากตายในขนาดนั้นหรอก เฮ้ยตูมตูมตูมระเบิด เอ้ยนิวเคลียร์นิวเคลียร์บอกเลย explosion อึกกักกิก explosion
うがけエクスプロージョン。
นี่จงมอดไว จะตาย จะตาย อย่านะ อย่าไม่รอ นี่ปาไปเลยโดน อยู่ไกลขนาดไหนผมก็ปาไปถึง นี่โอ้โหตัวเสริม damage ที่แท้ true ตูมตูมตูม โอ้โห ดุร้ายมากทีมนู้น ดุร้ายมากเห็นว่าเงินตามมันยังเข้ากันมันอยู่นะ เจ๋งจริงเลยกลับบ้านก่อนดีกว่าเฮ้ยโอ้โห ไม่ทันนะครับผม เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยว่าไงสองคนนี้จะตีกันไปถึงไหนนะเห็นตีมาตั้งนานแต่เลนบนละ เอ้ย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 ว่าไงว่าไงสองคนนี้โถเอ้ยมีคนเผือกนะครับ อย่างนี้ต้องไปจัดการเขาหน่อยละว่าจะเห็นมวยคู่นี้ซะหน่อยเจ็ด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 จ้าโอ้โห อ้าว skill ทุกอย่างเลยเจอทอนยิงหลังแตกไปดิ ทำไมเพื่อนได้ไม่ออกกันนะเป็นไรกันน่ะแกจะแยกดันกันไปถึงไหนนะไอ้ทำไมซิปมันยืนนิ่ง ว่าแต่เฮก นี่มันอะไรกัน โอเค แล้วก็ดันคลิปตามระเบียบของเรา ระเบียบจัดมาไงแล้วก็ตามไปงั้น เหมือนพ่อเหมือนเพื่อนจะตี มังกรนะโอเค เราก็มาออนี่อ๋อเพื่อนออ แล้วเวลาออแล้ว อุ้ยท้องนี่กระตุกร้ายจริงๆเลยนะ โอ้ยยิงไม่เลี้ยงเลยนะ โอ้ยน่าเกรงขามจริงๆ เอาอีกโอ้ยซิปเอ้ยซิป AFK ว่าอยู่ เอาแย่ละ แย่ละสิ เฮ้ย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 ว่าไงเพื่อน ว่าไงพี่น้อง โอ้โห ครึ่งหลอด เฮ้ยแรงจริงนะ แรงเกินไปเนาะ เฮ้ยยังไงยังไงโอ้โหไม่ต้องมาตามไม่ต้องมาตามเลย โดนแค่นี้ก็จุก ถึงก็จุกเลยทีเดียวแรงมากสุดยอดอ๋อยังไงยังไง ปึ๊บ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  เฮ้ยต้มโอ้โหนิวเคลียร์ล้างโลก อึกกักกิก explosion ตูม ดูร้ายดูร้ายสุดๆแรงโคตรโคตรแรงเอ้ยไม่ต้องมากิ้งเราเข้าไปในป้อมนะไม่ดีไม่ดีนะ เห็นเงี้ยเราก็เปราะบาง เปราะบางมากเลยนะ เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอะไรนี่ปลาปลาปลา อุ้ยทอนทำไมมันดุร้าย บอกแต่ต้นเกมแล้วบอกเลี้ยงทอนให้เกิด บอกเลยชนะแบบใสใส ใสสะอาดสุดๆนี่ปลาปลาปลาโอ้โหแค่นี้ก็ easy win แล้วโอ้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับสำหรับตัวอิกกี้ตัวนี้เป็น mage ที่โหดเอาซะมากๆเลยนะครับเน้นในการ poke และ damage อย่างต่อเนื่องนะครับสามารถ poke ulti จากระยะไกลได้แรงแบบมากๆเลยนะครับเห็นในเกมแล้วหูย ดุร้ายจริงๆ แล้วก็มี mobility ที่ค่อนข้างที่จะพอใช้ได้นะครับมีความเร็วขึ้นที่ถึง 80% กันเลยทีเดียวแล้วก็ผลักศัตรูไปได้ด้วยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าอย่างไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย